ลุยกันเลยลุยกันเลย ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ปลาดุกตอนเอาไม้ออกฮ้อนๆแล้ว คักเลยว่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ วันนี้จะให้เบิ่งกับข้าวเด้อพี่น้อง บ่ให้เห็นหน้ามันนี่เบิ่งกับข้าว
เป็ดคักละเด็ก
อืม หางกันเนี่ย ผักอันนี้แซ่บ แกะข้าวอ่ะ <laughs> กินกินกิน
มา เขาสิว่าเฮากินโซดา กินเป็ดคักเนาะ บ่อยากถึงกล่อง
เอา
ของบังเนาะ แล้วบังกล่อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมามามา แซ่บๆนำกัน แต่ได้เผ็ดอยู่บ่
ครับ
ฮะ
ครับ
ปลาดุก
มันเนาะ
ละลายได้แหละ
เขียนเลยเงิน ลืมครับ พระมาเปิดห้อง
แซ่บพี่น้องจ้า ตำเอง ตอนตำ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมันบ่มีขาตั้งกล้องพี่น้อง ข้าวเหนียวอันหนึ่งใหม่ๆ บรรยากาศก็ดีขนาด ปิ้งปลาดุก เขาปิ้งดีขนาดเนาะ โตจักบาทนะ
40 บาท
พอกินนะ
เย็น
ตั้ง
เย็น
นี่ตำบักหุ่งหรือว่าน้ำหลายบ่หลาย
ตะแคง
มามา
ส้มตำพี่ปอ
ส้มตำ ปิ้งปลาดุก แซ่บเนาะปลาดุกขมัก
ก็มาได้โคกเต็มหมู
บ่แล้ว มะฮุง ทานไปมื้อน่ะ
อืม
ครับเนาะ
เย็น
เขาทาอยู่ แต่ปลาดุกแซ่บอ่ะ
มันเย็นครับ
จริงๆตอนออกจากถุงร้อนๆนะ ปลาดุกนะ
เลิกงานครับบ๊ายบายนี่ต่อ
อย่าฮุบเจ็บเปิด ครับผม ทำเอง
ทำเองกินเอง
ทำเองกินเอง
แซ่บก็แซ่บเนาะ คุณน้ำมันอยู่ในขนมจีนมั้ย น้ำมัน
มาน้ำมันดูดมันจีนเนี่ยแหละดูด
ที่มันยมผัก น้ำมันอยู่ผักเลย มันก็จาง
ผักบุ้งแซ่บ ปลาดุกกระหอม
วันนี้มีไฟหยุดงานเลยสิ วันนี้
มันพักมีแต่จอด จอดหยุด
เจ้าอยู่ผู้เดียว เห็นบ่ล่ะ มีหัวปลาดุก มันเบิดแล้ว นี่ กินข้างนอก
เหลือหลายเขา คือว่า
พอแล้ว
แต่พยายามมันหมด หมดหนึ่งไหม
ครับ ไปซื้อมาตั้งกันแล้ว
ยังบ่หมดอ่ะ
ทุกอย่าง
เพราะว่า มันยามอยู่จังหนึ่งกินหยัง เพราะว่ายามมื้อเช้าก็ บ่ได้ไปนึ่งกินน้ำเวลาไปเฮ็ดงาน
ตอนหนึ่งวันหนึ่งให้ตาหน่อยก็
เพราะหยังรู้บ่เพราะว่า ยามมื้อเช้ามีกับข้าวอยู่แล้ว
ให้ไปให้มันเหลือไว้
กับยามมื้อเที่ยง ถ้าเราเอาไปเราก็บ่ได้กินคือเก่า
มันกิน
เพราะว่าเขาเอาข้าวมาให้
มันช่อยเนื้อกันเนาะ ครับ ช่อยเนื้ออยู่ในหลัง
เอาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อฝากติดตาม ก็ สิปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะอิ่มแหละ กินกับ หัวหน้าเพิ่น แซ่บหัวปลาดุกเนาะ
ครับหัวปลาดุกครับ
ปลาดุกแซ่บเพิ่นว่า เอาขอขอบใจเด้อคนที่เข้ามาติดตามติดชมเนาะแล้วก็ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำก็มาเป็น
แซ่บ นัวว่ะ ตำเอง ตำเองพี่น้อง สบายดี